อันนี้ผมวัดจากขอบอลูมิเนียมเดิมๆที่ติด ที่ติดที่ทางที่เขาทำไว้นะตอนสร้างอ่ะ
อือฮึ
จากขอบนอก เอาจากจากขอบนอกเหรอ จากขอบในดีกว่าเนาะ
เออเราติดตรงไหนอ่ะ
เนี่ยเออจากขอบในนะเพราะขอบนอกมันไม่มีช่องอัดเลยอ่ะ เออผมวัดมาตอนนี้ตลับเมตรมันอาจจะสั้นนิดนึง ตลับเมตรนี่มันเมตร เมตรพอดีอะรู้สึกว่า เก้าสิบ โอ้ยเมตรหนึ่งเนี่ยอยู่นี่
อ่าเม็ดหนึ่งพอดี
ใช่ไหม นี่เมตรหนึ่งนะแล้วก็เหลือไปอีกนึงเลย
อืม
เอาจากเมตรหนึ่งมาอีกนิดนึงก็ เนี่ยมาถึงขอบเนี่ย
อืม
เมตรหนึ่งกับ สองเซน
สองเส้นโอเค
อ่าเมตรสองเซน ความกว้าง ทีนี้ความสูงมันก็
ต้องเอาเก้าอี้ไหม
จาก จากตะกี้ที่ว่าเนาะจากขอบขอบในเนาะ
อ่าฮะ เอาเก้าอี้ไหมเอง
ต้องไม่ต้อง ตลับเมตรนี่มันเมตรหนึ่งเน็ตเน็ตอยู่แล้วแน่นอน แค่ตั้งให้มันยืนได้
อืม โอเคได้ได้ประมาณนั้น
นี่เนาะ โอ้โหเม็ดเป๊ะเลย
เม็ดหนึ่งนะ
อ่าฮะ แต่มันจะเป็นปีกนะที่ผมผมวัดลงมาถึงปีกนี่นะ ปีกเนี่ย แต่ข้างในมันจะเป็นเป็นราง ยกขึ้นหน่อย นี่ข้างในมันจะเป็นรางรางเลื่อนเนี่ย รางเลื่อนตัวนี้ข้างในมันจะเป็นเหล็กดัดนะครับ เนี่ย เหล็กดัดนี่ตัวล็อกนี่เหล็กดัดอยู่ด้านใน ทีนี้ดูที่ดุลพินิจของช่างครับถ้าติดด้านนอกได้ก็ดีผมว่าข้างในมันจะติดติดเหล็กดัดเนี่ย แปะเข้าไปเลยก็ได้หรือแต่ไอเดียดูดูกันแล้วกัน เพื่อความสวยงามด้วยผมอยากจะได้
อ่า
มุ้งลวดไนล่อนอะ
ปิดตาตัวเองไฟ
หน้าต่าง
มันเข้า
เม็ดเท่ากับเม็ดหนึ่งเม็ดคูณ
เม็ดคูณเม็ด
เม็ดคูณเม็ด
สองเซนอืม
สองเซนเออเม็ด ร้อยสอง ทีนี้มาดูฝั่งนี้ เท่าเท่ากันไหม
น่าจะเท่านะ
น่าจะเท่าอ่ะเดี๋ยวผมวัดหลักหยาบๆแต่ความกว้างเขา
น่าจะเท้านะช่องอลูมิเนียม
ก็ดีไม่แน่หรอกคุณเพราะว่าอลูมิเนียมนี่เขาทำยังไงก็ได้ใส่ใส่ปีกรับยังไงก็ได้ บางทีเกิดรูมันก็เอาปีกนี่แหละมาปิด ไม่สองเซนนั่นแหละคุณนะ
อืมก็เท่ากันแหละข้างบน
น่าจะแหละ เอาทำโมเดลมาก่อนก็ได้สักบานหนึ่งอ่ะบานบานที่วัดทีแรกอ่ะอันเบอร์หนึ่งอ่ะ ทำมาเลย ทำโมเดลแล้วมา